สวัสดีค่ะ วันนี้ไวยากรณ์ 겠 นะคะ ใช้กับกริยาแล้วก็คุณศัพท์นะคะ 겠 อันนี้จะแปลว่า จะหรือว่าน่าจะนะคะ เป็นการแสดงถึงเหตุการณ์นะคะ หรือการคาดเดาในอนาคตนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ 생일 선물로 지갑을 받았어요. เขาบอกว่าวันเกิดอะ ของขวัญวันเกิด ได้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไรคะ กระเป๋านะ กระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าเงินนะคะ 지갑 받았어요 ได้รับนะคะ ได้รับกระเป๋าสตางค์เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ 와, 정말 좋겠어요. ว้า คงจะดีมากๆเลย ประมาณนี้ค่ะ 서울에서 10시에 KTX를 탈 거예요. บอกว่า 서울에서 ที่โซลนะคะ 10시에 10 โมง KTX KTX ก็คือรถไฟความเร็วสูงนะคะ 탈 거예요 จะขี่นะคะ จะขี่รถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่โซลตอน 10 โมงนะ 그럼 부산에 12시 전에 도착하겠네요. 도착하겠네요. ถ้าอย่างนั้นที่ปูซานนะคะ ก่อนนะคะ ก่อน 12 โมง ก่อนเที่ยงนะคะ น่าจะถึงประมาณนี้นะ น่าจะถึงปูซานก่อนเที่ยงเองนะคะ 어젯밤 11시까지 일했어요. เมื่อวานตอนกลางคืน 11 โมงอะ ถึง 11 โมง 일했어요 นะคะ 일했어요 ทำงานนะคะ เมื่อวานนะคะ ทำงานถึง 11 โมง 5 ทุ่มเองนะ 많이 피곤하겠어요. คงจะเหนื่อยมากนะ 내일 비가 오니까 날씨가 춥겠어요. พรุ่งนี้ เพราะว่านะ 오니까 เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนจะมานะ ฝนจะตกนี่เองนะคะ 날씨가 춥겠어요. 춥겠어요. อากาศอะ น่าจะหนาวนะ 춥다 นะคะ มาดูนะ คำว่า 겠 เนี่ย ใช้กับไวยากรณ์ V และ A นะคะ V คือกริยา A คือคุณศัพท์นั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็คือตัดแค่ 다 ออกนะคะ แล้วก็เติม 겠 ได้เลยนะคะ 좋다 กลายเป็น 좋겠어요 좋다 좋겠어요 춥다 춥겠어요 오다 오겠어요 아프다 아프겠어요 นะคะแบบนี้เนาะ มาดูแต่งประโยคกันนะคะ จากอันนี้นะคะ 친구들과 여행을 가다 กลายเป็นอะไรคะ 친구들과 여행을 가요 จากอันนี้แต่งไปเป็นอันนี้นะคะ ใช้ไวยากรณ์รูปปัจจุบันนะคะแล้วก็ 즐겁다 กลายเป็น 즐겁겠어요 즐겁겠어요 แปลว่าอะไรคะ น่าจะอะไรคะ น่าจะสนุกนะ 즐겁다 ก็แปลว่าร่าเริงนะคะ เพลิดเพลิน เบิกบานสนุกสนานนะคะ น่าจะเป็นสนุกสนานเนาะ เขาบอกว่าไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย คนนี้เล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวกับเพื่อนนะ 즐겁겠어요 โอ้ยน่าจะสนุกนะ อันนี้เนาะ 장학금을 받았다 장학금 คืออะไรคะ 장학금 คือทุนนะคะ ทุนการศึกษาเนาะ 받았어요 ได้รับทุนนะคะ ได้รับทุน 기분이 좋다 기분이 กลายเป็นอะไรคะ 기분이 좋겠어요 แบบนี้นะคะ 받았다 ก็เป็นอะไรคะ 받았어요 แบบนี้นะคะ 장학금을 받았어요. 기분이 좋겠어요 อ๋อ จะอารมณ์ดีมากเลยนะ จะอารมณ์ดีมากเลย ได้รับทุนก็เลยแบบอารมณ์คงน่าจะดีนะคะ 다음 달에 고향이 가다 ก็กลายเป็น 다음 달에 고향에 가요 นะ เดือนหน้านะคะ กลับอะไรคะเดือนหน้าไปบ้านเกิดนะ โค향 แปลว่าบ้านเกิด 가족들이 좋아하다 กลายเป็นอะไรคะ 좋아 하겠어요 นะคะ 가족들이 좋아하겠어요 โอ้ครอบครัวคงจะอะไรคะ คงจะดี คงจะชอบนะ คงจะดีใจนี่เองนะคะ 날씨가 흐리다 อากาศอะไรคะ 흐리다 ก็แบบมันขุ่น มันมัว มันครึ้มนั่นเองนะคะ อากาศดูครึ้มอึมครึมนะ ประมาณนี้เนาะ 흐리다 흐리다 กลายเป็นอะไรคะ 흐려요 비가 อะไรคะ 비가 오다 กลายเป็น 오겠어요 비가 오겠어요 โอ้ยฝนน่าจะมานะ ฝนน่าจะตกนะ ประมาณนี้นะคะ พอเรามาดูวิธีการทำแล้วนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันเนาะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเนาะ ตัวอย่างนะคะ 넘어져서 다리에 피가 나요 นะเขาบอกว่าล้มนะ ล้มแล้วก็ขาน่ะมีเลือดออกนะคะ 아프겠어요 아프 มาจาก 아프다 นะคะ 아프겠어요 คงจะเจ็บนะ น่าจะเจ็บนะ ประมาณนี้นะมาดูข้อหนึ่งนะ 구름이 많고 구름이 많고 날씨가 흐리네요 เขาบอกว่าก้อนเมฆอะเยอะนะ อากาศอะอะไรคะ ดูครึ้มจัง ประมาณนี้ ดูครึ้มจังเลย 오후에 ตอนเย็นน่ะ อะไรคะ 비가 오다 กลายเป็นอะไรคะ 비가 오겠어요 ฝนน่าจะตกนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรคะ ก้อนเมฆอะเยอะนะคะ อากาศดูครึ้มจังเลยนะ ก็เลยตอบว่าอะไรคะ 오후에 비가 오겠어요 โอ้ยฝนน่าจะตกนะ ตอนเย็นนะนะคะเรามาดูนะ 다음 달에 부모님이 한국에 오세요 บอกว่าเดือนหน้าพ่อแม่อะไรคะ มาเกาหลีนะคะ 오랜만에 만나서 ไม่ได้เจอกันนานนะคะ คือไม่ได้เจอกันนาน 반갑다 กลายเป็นอะไรคะ 반갑겠어요 โอ้ยน่าจะเป็นน่าจะยินดีนะ น่าจะดีนะ ประมาณนี้นะคะ คงจะยินดีที่ได้พบกันนะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานประมาณนี้นะคะมาดูข้อ 3 นะ 한국어 말하기 대회에서 상을 받았어요 เขาบอกว่าการพูดภาษาเกาหลีนะ แทเฮนะสถานที่แทเฮก็คือการประชุมนะคะ 상을 받았어요 ได้รับรางวัลนั่นเองนะคะ ได้รับรางวัลที่สถานที่ประชุมนะคะ ในการพูดภาษาเกาหลี ก็เลยตอบว่าอะไรคะ 상을 받아서 기쁘다 기쁘다 ก็จะแปลว่าดีใจหรือยินดีนี่เองนะ 기쁘다 ก็กลายเป็นอะไรคะ 기쁘겠어요 โอ้น่าจะดีใจนะ ที่อะไรคะ ที่ได้รับรางวัลนะ 주말에 친구들과 놀이공원에 갈 거예요. 주말에 นะ 주말에 สุดสัปดาห์นี้ 친구들과 กับเพื่อนๆนะ 놀이공원에 놀이공원 ก็คือสวนสนุกนะ 갈 거예요 จะไปนะ 와 놀이공원에 가서 정말 อะไรคะ 신나다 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 นี่แปลว่าตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเนาะสนุกนั่นเองนะ กลายเป็นอะไรคะ 신나겠어요 โอ้ยคงน่าจะแบบตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะ ที่อะไรคะ ที่ได้ไปอะไรคะ ที่ได้ไปสวนสนุกอะเนาะต่อไปนะมาดูแบบฝึกหัดอันที่สองนะ여보세요 여보세요 ก็คือเวลาที่คนเกาหลีเขารับโทรศัพท์เขาจะพูดฮัลโหลนะคะ ก็คือภาษาเกาหลีเขาก็จะพูดว่า여보세요 นะ 여보세요 라흐만 씨지요 ใช่คุณลาฮึมันไหม 오늘 무슨 일 있어요 วันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ 9시인데 아직 센터에 안 오셨네요 นี่ก็9 โมงแล้วนะ ยังไม่มา center อีกเหรอ ยังไม่มา center เลยนะ 네, 어제 야근했어요 คุณลาฮึมันก็เลยตอบว่าครับ เมื่อวานน่ะทำงานตอนกลางคืนนะ 야근 ก็คือการทำงานตอนกลางคืนเองนะคะ การเข้ากะนั่นเองนะกะดึกเนาะ그래요 อย่างนั้นเหรอครับนะคะเขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ อันนี้ต้องเป็นประมาณว่า피곤하다นะ 피곤하다 ก็เหนื่อยนะ ก็กลายเป็นอะไรคะ คนเนี้ย ซอนนิมเนี่ยเขาจะพูดถึงคุณลาฮึมันนี่นะคะ ด้วยการยกย่องนะคะ ใช้คำยกย่องนะคะ ก็มี셨네요เข้ามาก็แสดงว่าอันนี้ก็จะตอบเป็นอะไรคะ 피 곤 하시겠นะคะ 피곤하시겠어요 นะคะ 보통 몇 시까지 일하세요 ปกติแล้วอ่ะถึงกี่โมงนะคะทำงานอ่ะทำงานถึงกี่โมงนะปกติอ่ะ คุณลาฮึมันก็เลยตอบว่า 저녁 6시까지 해요 ตอนเย็นน่ะถึง6โมงเย็น 그런데 어제 일이 많아서 밤 10시까지 했어요 แต่ว่าเมื่อวานน่ะ งานเยอะ นะคะก็เลยอะไรคะก็เลย ถึงตอน10โมงนะคะก็10โมงพามก็คือแบบ ตอนกลางคืน10โมงก็คือ4ทุ่มนั่นเองนะคะ ก็เลยทำงานถึง4ทุ่มเลยนะคะ 선생님ก็เลยตอบว่า 그럼อะไรคะ 그럼 늦게นะคะ 늦게 자다ก็คือนอนช้าเองนะนอนดึกเองนะก็เลยตอบไปว่าอะไรคะ 늦게 자다เนี่ยถ้าเป็น คำยกย่องก็จะเป็นอะไรคะ จูมูนะคะจูมูจูมูชอ 주무셨겠어요 แบบนี้นะคะก็ประมาณแบบว่า ถ้างั้นน่ะเมื่อวานคงจะนอนดึกถ้างั้นเมื่อวานคงจะนอนดึกนะ ลาฮึมันก็เลยตอบว่า 네 그래서 오늘 아침에 늦게 일어났어요 ครับเพราะถ้างั้นน่ะ วันนี้ตอนเช้า ก็เลยอะไรคะก็เลยตื่นสายนะ 늦게 일어났어요 ตื่นสายตื่นช้านี่เองนะคะ 선생님ก็เลยตอบว่า 아침 식사는 하셨어요 아침ตอนเช้านะ식사ก็คืออาหารนั่นเองนะคะ อาหารที่เป็นคำยกย่องนะคะเขาก็จะพูด식사นะคะ식사하다นะ식사는 하셨어요กินอาหารเช้าหรือยังอ่ะนะคะ ลาฮึมันก็เลยตอบว่า 아니요 아직 못 먹었어요 ยังนะคะไม่นะยังไม่ได้กินนะ ยังไม่ได้กิน 선생님ก็เลยตอบว่าอะไรคะ น่าจะหิวนะคะน่าจะหิวก็จะแพ้กูปูดาก็หิวเองนะ ก็ใช้คำยกย่องเหมือนเดิมนะคะคำนี้ก็จะเป็นอะไรคะ 배고프시겠어요 นะ 배고프시겠어요 ก็ประมาณแบบอุ้ยน่าจะหิวนะ 빨리 아침 드세요 รีบกินเลยนะคะ รีบกินข้าวเถอะค่ะประมาณนี้นะคะ คุณลาฮึมันก็เลยตอบค่ะ 네 아침 먹고 빨리 센터에 가겠습니다 ครับ จะรีบกินมื้อเช้านะคะ แล้วก็จะไปเซ็นเตอร์นะคะ 선생님ก็เลยบอกว่า 너무 늦게 오면 ถ้ามาช้ามากนะ ถ้ามาช้ามาก อะไรคะ 빨리 오세요 ต้องตอบว่าอะไร 수업이 끝나다 ก็คือชั่วโมงเรียนหมดแล้วนะ 수업ก็คือการเรียนวิชาที่เรียนเองนะ 수업이 끝나요 อันนี้เขาก็จะตอบว่าอะไรคะ 수업이 끝나겠어요. 수업이 끝나겠어요. 빨리 오세요. ถ้ามาช้า จะจบชั่วโมงเรียนแล้วนะ รีบๆมาค่ะนะคะ 빨리 오세요 ก็ไวยากรณ์ 겠 นะคะ จบไปแล้วนะคะ มีประมาณนี้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ